เป็นไงบ้างทุกคน
อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา มึงดูการแสดงของที่มึงดู
อ่ะลองดูตรงนี้กู
กูเล่นดีใช่ไหม
เป็นไงบ้างวสุวัสด์ได้อย่างที่อยากได้ไหม
อ๋อ ก็ได้อยู่ครับ อาจารย์จะลองดูไหมครับผม
ไว้รอดูตอนเสร็จเลยดีกว่า อันนี้ซีนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ๋อ ยังอะครับ พอดีว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้า แต่ว่าต้องรอสุริยคาธนะครับ
อ๋อ พรุ่งนี้ตอนบ่าย
ใช่ครับ เอ่อ อาจารย์มีอะไรหรือเปล่าครับ
อืม พรุ่งนี้เช้าจะมีกรรมการมาสอบสวนเรื่องของอากาถั่วพูนะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้อักมันจะเล่นหนังให้ผมยังไงครับ
ขออนุญาตค่ะ
เรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นเพราะเธอสองคน น่าผิดหวังมาก คนหนึ่งเป็นถึงประธานชมรมสารวัตรนักเรียน อีกคนเป็นถึงหัวหน้าห้อง พวกเธอทำลายเกียรติของสุภโลแบบนี้ได้ยังไง
มีเรื่องทำหนังสั้นด้วยค่ะท่านผอ
แล้วยังคิดจะทำหนังสั้น เอาปมผิดปกติทางเพศของพวกเธอ มาแฉให้โลกรับรู้เหรอ เธอไม่อายนี่ผอ.ไม่ว่านะ แต่เธอกำลังจะประกาศให้โลกทั้งโลกรู้ว่า สุภโล เลือกหัวหน้านักเรียนที่ไม่สมบูรณ์แบบมาทำหน้าที่อย่างนั้น
ขออนุญาตค่ะ ดิฉันว่าเรื่องทำหนังสั้น กับเรื่องรสนิยมทางเพศของนักเรียนไม่ใช่เรื่องที่เราจะพิจารณากันในวันนี้ค่ะแล้วคำว่าผิดปกติมันก็
ผมว่า เข้าเรื่องดีกว่าครับ ครูวารี
ค่ะ วาระการพิจารณาวันนี้เป็นเรื่องของการลงโทษนักเรียนที่สวมรอยสร้างสถานการณ์อาถรรพ์สุภโลค่ะท่านผอ
ก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ตามระเบียบของโรงเรียน บทลงโทษว่ายังไงคะอาจารย์วารี
บทลงโทษก็คือให้พักการเรียนอย่างน้อยหนึ่งเทอม หรือให้พ้นสภาพการเป็นนักเรียนสุภโลค่ะ